สวัสดีค่ะ ราศีเมษหรือลัคนาเมษ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ การอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีเมษค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีอุปสรรคมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนผู้ร่วมงาน หรือแม้กระทั่งความคิดของตัวเองนะ มีการที่ต้องแบบ ความยุ่งเหยิงอะค่ะ ที่เราต้องไปจัดการและแก้ไข สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถจัดการแก้ไขด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถด้วยพรสวรรค์ของตัวคุณเองนั่นเองค่ะ คนรอบข้างอาจจะไม่มีความสามัคคีกันนะ ในหน้าที่การงานอาจจะวุ่นวายแล้วก็ยุ่งเหยิงอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ทำงานเป็นทีมกันอย่างเงี้ยค่ะ ความคิดอาจจะมีความแตกต่างกันได้ด้วย หรือว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะคิดเยอะนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักอะค่ะ ดูเหมือนไม่มีใครยอมใครนะคะ คนรักอาจจะไม่มีเวลาให้ทำให้เจ้าชะตาคิดเยอะได้ด้วย หรือว่าช่วงนี้เจ้าชะตารู้สึกเหมือนไม่ไว้ใจคนรักอะค่ะ หรือการที่เราไม่ยอมเขาอะนะคะ ดูเหมือน ราศีเมษนะคะ น่าจะเหมือนเจ็บแล้วจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่าพอคนรักทำดีด้วยเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกเหมือน จะเอายังไงต่อดีอะค่ะ วุ่นวายแล้วก็ยุ่งเหยิงในความคิดของตัวเองค่ะ ครึ่งหนึ่งยังรักยังผูกพันยังมีความสุขอยู่นะ มีความทรงจำดีๆ แต่อีกครึ่งหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนไม่ไว้ใจคนรักกลัว เอ่อ เหมือนเป็นอุปสรรคที่ผ่านมาเหมือนเดิมอีกอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันค่ะว่าความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีเมษมีต่อราศีเมษนะคะ จะเป็นไงบ้างค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของคนรักนะคะ เขารู้สึกเหงานะ อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาน่าจะรอโอกาสจากคุณนะ หรือถ้าใครที่อยู่ไกลกันก็มีโอกาสที่ตัวเขาอาจจะ อยากจะเดินทางนะคะ มาหาคุณอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นช่วงที่ทั้งราศีเมษแล้วก็คนรักไม่เข้าใจกันก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่ของห้าเหรียญหมายถึงช่วงเวลาที่เหน็บหนาวแล้วตัวคนเดียวอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีๆที่ใครคนนึงเหมือนไม่ได้มีความพร้อมอะไรเลย แต่เขาก็ไม่เคยที่จะทอดทิ้งกันนะคะ เหมือนคนที่วิ่งตามกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันมานั่นเอง หรือว่าคุณอยู่ในความทรงจำที่ดีๆกับเขามาตลอดเลยอะค่ะ ที่อยู่กับเขานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่มืดมิดและเหน็บหนาวอะค่ะ คนเดียวเลยนะที่เขาคิดถึงก็คือคุณนั่นเองค่ะ เขาอาจจะกำลังบอกว่า เขาผิดไปแล้วนะคะ แล้วก็ เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ ที่จบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ ตอนนี้เขาสับสน ความจริงเกิดขึ้นแล้วก็จริงอะนะคะ แต่เขาไม่รู้จะอธิบายยังไงอะค่ะ เพราะว่าเขายังยอมรับความจริงที่จะต้องไม่มีคุณไม่ได้ เพราะในสายตาของคุณนะคะ ตอนนี้เขาเหมือนคนที่เจ้าเล่ห์หลอกลวงนะคะ เอ่อ พูดไม่จริง ทิ้งหลักฐานเอาไว้อะไรเงี้ย อาจจะเป็นการที่แบบ เอ่อ ราศีเมษไปรู้ความจริงบางอย่างก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ ก็คือมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ตัวเขาเองกลายเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาของคุณนะคะ เป็นผู้ร้ายที่ทำร้าย ทำลายทุกอย่างเลยนะคะ ทำร้ายใจแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันพังไปหมดเลย ตอนนี้คนรักรู้สึกแย่กับตัวเองมากกับเรื่องราวที่ เอ่อ ในอดีตนะคะ ที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ ตอนนี้ตัวลีบไปหมดเลย ดูเหมือนว่าชั่งน้ำหนักแล้วทั้งความผิดและความดี ความผิดมันหนักแล้วมันเยอะกว่าความดีที่มีอยู่อะค่ะ แต่เขาก็ต้องการโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนอะไรก็ได้ก็ยอมอย่างเงี้ยค่ะ ขอแบบให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าในจะสถานะไหนก็ตามนะคะ เป็นเพื่อนเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอแบบขอแค่มีคุณอยู่ตรงนี้อะค่ะ เขาก็ยินดีแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีเมษกับคนรักจะเป็นไงบ้างค่ะ ไพ่ของ The Sun นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะเริ่มแบบปัดฝุ่นตัวเองเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ในขณะที่คนรักอาจจะรู้สึกกังวลใจแล้วก็อดทนรอคอยได้ด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะไม่คุยกันน่ะ แล้วก็คุณรู้ รู้สึกว่าคุณจะต้องไปจากตรงนี้ คุณจะต้อง move on ถึงแม้ว่า อ่า คุณยังไม่รู้เลยว่า คุณจะทิ้งอดีตได้ไหม หรือว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงอะ แต่ว่าแม่หมอรู้สึกถึงความพยายามอะค่ะ ที่จะปิดกั้นปิดใจแล้วก็ move on ไปข้างหน้าเรื่อยๆ ที่คิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ส่วนสำหรับคนรักนะคะ รู้สึกว่าเขาตัวลีบไปหมดเลย แล้วกลัวการจะเสียคุณไปด้วยนะคะ และในปากนี้แม่หมอมองว่าเราจะทะเลาะกันจนเรา เอ่อ เกิด เส้นทางที่ดีร่วมกันนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลย ซึ่งเจ้าชะตาอาจจะ ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วอะนะ แต่ว่าคนรักอะค่ะ เขาก็ เขาเป็นคนที่เหมือน ยืนยันแบบชัดเจนเลยว่า ครั้งนี้อะ เขาจะไม่ยอมที่จะให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ ก็อาจจะเหนื่อยบ้างในความรักอะนะคะ กับ อ่า ทัศนคติหรือว่าความต้องการที่แตกต่างกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วแม่หมอมองว่า เอ่อ คุณกับคนรักนะคะ จะค้นพบกับคำตอบและก็ทางออกที่มันดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีงานเข้านะคะ หัวร้อนใจร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ การตัดสินใจนะ การคิดไวทำไวมากจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้ เอ่อ การตัดสินใจมันผิดพลาดนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการ อ่า ปากไม่ตรงกับใจ การประชดประชันได้ด้วยค่ะ ความหึงหวงนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยค่ะ จงเชื่อมั่นในเหตุผลนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันย่อมมีเหตุผลของมันเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นพาตัวเองออกมาจากพลังงานลบๆ ความรู้สึกลบๆ ความคิดลบๆของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งของตัวเอง แล้วก็มาโฟกัสในเรื่องอะไรก็ตามที่มันสำคัญต่ออนาคตของคุณข้างหน้าดีกว่าค่ะ บางอย่างอาจจะไม่คุ้มค่ากับ อ่า การต่อสู้หรือความพยายามนะคะ ไพ่บอกว่าจงสนุกกับทุกอย่างที่คุณทำอะค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินแม้กระทั่งงานนะคะ แม้กระทั่ง เอ่อ คืออย่าเพิ่งตัดสินอะไรอะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีคนดีๆที่เขาอยากจะให้คำแนะนำหรือว่าช่วยเหลือคุณอยู่อะค่ะ ช่วงนี้จงแบ่งเวลาให้กับทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวบางอย่างอะที่คุณจะต้องเลือกตัดสินใจโดยการใช้เหตุผลนำทาง อย่าใช้อารมณ์และความรู้สึกตัดสิน เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อะค่ะ จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตอนาคตนะคะ หน้าที่การงานความรักของคุณไปตลอดกาลเลย ไพ่บอกว่าหมดเวลาของการยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆอะค่ะ การกังวลอยู่กับอดีต ยึดติดอยู่กับอดีตก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ หรือว่าการแบบกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตก็ไม่ได้ช่วยอะไรด้วยเช่นกัน แต่ว่าการแพลนอนาคตที่มันมั่นคงอะค่ะนะคะ อยู่กับปัจจุบันและให้โอกาสกับปัจจุบันนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีสุดเพื่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของตัวคุณเองนะคะ ถึงเวลาที่ อ่า ความเปลี่ยนแปลงต่างๆกำลังมาเยือนเจ้าชะตา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วดีกว่าเดิมอะค่ะ ความโชคดี การหลุดพ้นจากปัญหานะคะ ก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจกับราศีเมษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคนโสดราศีเมษมาเริ่มต้นอัปเดตในแนวความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะเปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของคนโสดนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คนโสดน่าจะเป็นคนที่เหมือนพอรู้ดีมีบทเรียนเยอะๆ เราเริ่มแบบเป็นตัวของตัวเองสุดโต่ง หรือว่า เอ่อ บางท่านอาจจะ อ่า คนรอบข้างอาจมองว่าเราเป็นคนที่ก้าวร้าวอย่างเงี้ย มีความคิดเป็นของตัวเองแบบสุดโต่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำ อึดอัดกดดัน การแสดงออกครั้งนี้ก็คือเหมือนเราแบบเป็นตัวของตัวเองแค่นั้นเองนะคะ ก็ต้องระมัดระวังความคิดคำพูดการกระทำกับคนรอบข้างของตัวคุณเองด้วยนะคะ พูดความจริงด้วยความใจดีค่ะ บางครั้งการรับฟังเหตุผลจากผู้อื่นบ้างก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบแล้วก็จะได้ ไม่ผิดพลาดในการตัดสินใจค่ะ ยืนคนเดียวนะคะ อาจจะยืนบนความเสี่ยงนะคะ แต่ให้อดีตเป็นบทเรียน แล้วก็ให้ความรู้ใหม่ๆนะคะ ช่วยนำทางในทิศทางที่ดีกับตัวคุณเอง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อดีตที่ผ่านมาแม่หมอมองว่าคุณอาจจะเจอความรักที่มีความแตกต่าง หรือต้องยอมเขาตลอดเลยนะคะ เป็นความผูกพันที่ผูกพันอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่ารู้ว่าเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะมีความแตกต่างในด้านของอายุเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรม เป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหายไปไปกลับกลับอะค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะมีปัญหา มีเรื่องเก่าๆเข้ามา มีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ มีตัวเลือกหรือมีคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ย หรือว่าจะต้องแบบห่วงในเรื่องของสังคมนะคะ ครอบครัวอย่างเงี้ย หน้าตาใน สังคมอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านอาจจะ ใกล้ชิดกันเกินไป เป็นเครือญาติที่อาจจะเป็นญาติห่างๆอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ ก็ความสัมพันธ์ที่ คุณต้องอยู่กับความจริง แล้วก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง การอยู่ในศีลธรรมอะค่ะ ก็สถานะที่ผ่านมาอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ อาจจะทำได้เป็นเพียงแค่ความทรงจำที่ดีๆต่อกัน เป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ความรักที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้มันถูกต้องอะค่ะ ต้องบอกเลยว่าคนโสดเป็นผู้ที่ช่างเลือกนะคะ แต่งงานช้าค่ะ มาดูกันดีกว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดราศีเมษจะเป็นไงบ้างคะ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะคะ ตำแหน่ง หรือการได้ทำกิจกรรมใหม่ๆ การเดินทางไกลค่ะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นพร้อมๆกับคุณจะพบเจอกับคนที่เขาแบบบังเอิญมาเจอกันนะคะ แต่เขาคนนี้เป็นคนที่เก่งแล้วก็หยิบจับทำหลายๆสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ และตัวคุณเองก็เหมือนกันพอเจอกันแล้วเนี่ย เขารู้สึกเหมือนเห็นศักยภาพของตัวคุณแล้วก็ประทับใจในตัวคุณตั้งแต่แรกพบเลยอะค่ะ ก็มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะพบเจอกับความรักด้วยความบังเอิญนะคะ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดีต่อใจเป็นคนใหม่ๆอะค่ะ ที่เข้ามาแล้วก็เข้าใจแล้วก็มีหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นบุพเพสันนิวาสที่มาพร้อมกับโชคชะตานั่นเองค่ะกงล้อแห่งโชคชะตา มีโอกาสที่เขาจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณและคุณกับเขาก็นำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจร่วมกันอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune ยังหมายถึงการแบบตกถังข้าวสารหรือว่าการแบบมีคนอุดหนุนคุณเกื้อกูลคุณอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเข้ามาแล้วดีไหมนะคะ แม่หมอมองว่า การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน เพราะ Judgment เข้ามาเหมือนกับว่าเจ้าชะตาเคยแบบอกหักรักคุดแล้วก็ผิดหวังในความรักจนปิดกั้นตัวเอง หรือว่าปิดกั้นกับคนเก่าๆ หรือว่าความคิดเก่าๆ อย่างเงี้ยนะคะ กับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มาวันนี้เหมือนมีความหวังครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เกิดขึ้น หมายถึงสิ่งที่ตายแล้วเกิดขึ้น นั่นแสดงว่าใจชื้นขึ้นมานะคะ ก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มเจ้าชะตานั่นเองค่ะ เป็นทั้งบุพเพสันนิวาสแล้วก็โชคชะตาด้วยนะคะ ขอคำแนะนำให้กับคนโสดด้วยค่ะ ไพ่บอกว่าถึงเวลาที่เจ้าชะตาจะต้อง move on จากสิ่งเดิมๆแล้วนะคะ มีทางเลือกที่ดีกว่าเพียงแค่คุณมองไม่เห็นนั่นเอง แต่ว่าจงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อนะคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ จง เอ่อ คือมีความเป็นผู้นำอะค่ะ ต้องนำมาใช้การรู้ใจของตัวเอง แล้วก็แพลนเป้าหมายให้มันชัดเจน จะมีคนดีๆเข้ามาค่ะ ที่เป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการก็ได้ด้วย หรือว่าไม่ว่าเขาจะอายุมากหรือน้อยกว่าคุณ เขาเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลคล้ายๆกันกับคุณด้วย มาจากธุรกิจหน้าที่การงานหรือรักทางไกลได้ด้วยค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาเพื่อช่วยเหลือคุณ หรือว่าเขาเป็น skill อย่างหนึ่งอะนะคะ เป็น partner ที่ดีให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะมีข่าวดีออกมาจากพลังงานลบได้แล้วค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดราศีเมษด้วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ